CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกง เพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับตัวที่ฮอตฮิตที่สุดนะครับณตอนนี้คือตัวโกงแห่งยุคเลย ราสดีเจราสนะครับหรือว่าญาติเด็กบ้านนั่นเอง เฮ้ยเฮ้ยหาตาทิพย์ว่ะหาตาทิพย์ว่ะ ต้องต่อยหลัง ไม่ต่อยหลัง ก็ไม่ ไม่ ไม่รอดนะครับ ต้นเกมลิงจะโดนกดอย่างนี้เรื่องปกตินะจ๊ะ late game โดนทุบทีเดียวไปวันนะครับ ช่วงนี้ห่างหายไปจากมวยเหมือนกันเพราะว่าเพื่อนๆเขาเล่นกันนะผมก็จะไม่ไปรบกวนเลนกลางก่อนนะฮะยกเว้นแต่เพื่อนเขาไม่เล่นนะครับ อืมแม็กว่าโอ้โหมันเอาแม็กว่า แต่กลางเล็กน้อยครับ ฟ้าหรือเปล่าครับที่น่าจะใช่โอ้ยมันไปแล้วเสิร์ฟเอาไม่เสิร์ฟเขากับเฮ ลีให้แบบนี้จะข้ามแน่นอนโอ้โหทะลุไปก่อนเลย โอ้ดอเรียลี ดอเรียลีให้สองครั้งเนี่ยโหจะไปเลียซะแล้ว ไม่จะไปซะแล้ว แป๊บแป๊บแป๊บ ไอ้ฮัท ทางนี้ ไอ้ โดนเช่ ผมคิดว่าเขาจะสวนนะครับน่าเป็นทางนั้นก็น่าน่าจะทางนั้นแหละ ไปดีกว่า ไม่คิดเหมือนกันนะว่าตัวนี้จะเป็นตัว meta แบบ meta จัดๆเลยนะครับ คือบางตาถ้าแบบ แบนกันแล้วนะ บางตาแบนกันแล้วนะครับ เสยสวน หาตาทิพย์ มันต้องท่านี้แน่นอนมันต้องท่านี้แน่นอนไฮไลท์กูตัดไฮไลท์ลงเลยอันนี้
ตรูหายไปแล้ว
ยกย้ายกันหน่อยนะเกมนี้ผมคิดว่า บูมติ๊ก อัพโคนะครับยุคนี้มันจะออกเป็น อาโกนี่กับบูมสติ๊กสองสองอย่างนะครับอ่ารู้สึกมันจะต่อยแรงกว่า จะใช้แบบสกง skill อย่างเดียวนะครับ โดยล่าสุดมันโดน nerf ไง skill สองให้มันเบาลงนะครับตอนแรกคือมันแรงมาก มันปรับใหม่มันทะลุคีมันคือมันแรงมากนะครับจนต้องโดน nerf ไป หนึ่งหมัด เสยหมัด โอ้โหไม่ใช่ทางนี้ไอ้ฮัตตาเถื่อนแล้ว สวนเลย ญาติเด็กบ้านเจอ หาเด็กช่างอะ เฮ้ยไม่ใช่ต้องลิงเด็กช่าง หาเด็กบ้านเออ ตอนนี้ลิงหาเงินสู้นะครับ ค่ะ หาตาทิพย์ อุ้ยหู flicker ทันระยะสุดท้าย ตามสุดดีกว่าเอาแม็ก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  ว้าย กูไม่ข้ามอีกต้องจ้าฝั่งนู้นอ้าวอยู่ดิ อยากเกตยัดเลยหัดตาทิพย์อีกแล้ว โอ้โห เอา โดนเกณฑ์เกียร์แล้วนี่ ว้าหลบทันอีกว่า น่าจะได้ครับโอเคไปตรงกลางแล้ว ขอแล้วกันตรงนี้เวทไปเลยครับ ก็ยากเหลือเกินละ จริงๆตอนที่แบบว่ามันบัฟมาทะลุอ่ะต้องเลิฟเลยครับคือมันแรงมาก
Your team has destroyed a tower.
และในช่วงนี้ก็จะไม่เขาจะไม่ค่อยใช้ ulti flicker กันแล้วนะครับใช้ skill หนึ่ง แล้วก็โยกกลับมาให้เพื่อนซะมากกว่าถ้าเป็นเลนกลางนะครับ ทำจังหวะให้เพื่อน ซะมากกว่า นี่ดีกว่า ไม่มี flicker เราแก้ปัญหาด้วยจรวดใน patch นี้ คือสุด อันนั้นจะส่วน ส่วนจะส่วนแน่นอนจะส่วนแน่นอนไอรีนี่มันนักสู้ เด็กช่างเก่าอ่ะ ลิงแสกกลาง โอเคด้านล่างก็เล่นได้สวยแล้วนะครับทีนี้ late game เล่นได้ประมาณนี้ก็โอเคละ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาที่ลิงนะครับถ้าผมพลาดทีเดียวนะถ้าผมพลาดทีเดียวนะครับ เดินไปไม่เช็คอะไรก็ตาย ทางนี้หน่อยทางนี้หน่อยเดินเดินอ้อมทางนี้หน่อย ทางนี้หน่อยเพื่อน อ้อมซ้ายมาอ้อมซ้ายอ้อมขวาโอ้แม่งอ้อมขวา เอาแต่อ้อมไม่สุดอ้อมไม่ อ้อมไม่สุด ขวา เออฮาตาทีอีกแล้ว เฮ้ย เปิดโปรปะวะ มีคนโดดมีคน ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวานี่สพัติไป จะสวน ยัดเอาออกมาจบครับ หรือว่าต่อยคีร่าดีด้วยนะเออถ้าทีคีร่ามันไม่ได้อยู่ในกำแพงนะครับเออได้ด้วยโคตรเฟี้ยวอะ ตรงนี้มาเลยโกงนะครับ จะเห็นว่าลิเลน่าก็มีคนเล่นนะครับแต่ว่ามวยแพทนี้เล่นเยอะขึ้นมากๆนะครับ มันเอาไปรวมพวก
ป้อมเลน
ป่าช่วงนี้ก็เป็น assassin หมดนะถ้าเป็นตัว meta นะครับ นาคอสไม่มีไม่ได้ออกรองเท้ากันอย่างเงี้ย เออ คือต่อยไม่ได้ขยับเลย โอ้ โหเช็คทางนี้ ทีเดียวทีเดียวแวนทีเดียว จับใครก็ได้ตอนนี้จับใครก็ได้จับลีก็ได้ หลังโดน แต่ว่าส่วนที่ไม่ กด ultimate เจ็ตลีเข้ามาครับแต่ตรงนี้ไม่มีใครตายเลยจ้า อุ้ยลิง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 เอาแล้วว่ะ ลิงข้าง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
โอ้โหต่อยแทงไม่เข้านะไอเทมนี้ โอ้โหจังหวะสุดท้ายได้อยู่ เอ้า โอ้หลับเลย เจอเพื่อนทำ damage พร้อมกันครับ เช็คซ้ายเช็คขวา คลิปเข้านะเพื่อน อารัมไม่มีจะอ๋ออารัมกูตาย ก็ดูจุดเขียวอยู่อารัมตาย ซอยทีนี้ซอยทีนี้ซอยทีนี้ทีนี้ซอยซอยป้อมโดนคนด้วย ถึงก็ต้องถอยไปก่อนเลยครับ เฮ้ย โอ้ มันมาไวเท่นะ จบเลยก็ได้นะเพื่อน ไม่อยากให้ถึงเลนเลยว่ะ ปล่อยทะลุไปครับ มี เมมคีราดีกว่า ลุย มันต้องใส่ว่ะมันต้องใส่ อุ้ยดีนี่ตาย damage เราไม่มีแล้วเพื่อน ถอยเลย ถอยเลยภาพเดิมๆแวนซอยแวนซอยวอนแซนแวนซอยเสีย flicker ไปจนรอดแล้วครับ แวนแวนแวนฟิก เย้ ไม่มีว่ะ ไม่มีว่ะ เอ้า มีว่ะ โอ้โหกูต่อยเฉียงไม่ได้ต่อยไปทางตรง โอ้เรียบร้อยเลยมั่นใจนะไม่บัตรแรกไม่โดนไง กูโดนเกียน ถอยเลยเพื่อนได้ได้แล้วถอยเลยได้แล้วถอยเลยได้แล้วถอยเลยลิงแม่งเล่นปิดหลังด้วย โอ้นี่มันสูตรโปรลีกล้วงปิดหลัง อ่าเราไปทางแพ้เลยครับเกมนี้ไม่ทันครับผมเกิดไม่ทันสิบหกวิไม่ทันครับ ไม่มีป้อมเลยด้วยแพ้ครับ
มาแล้ว
พลาดจังหวะเดียว แม่งพุ่มนั้น โอเคเดี๋ยวเราไปเจอเกมที่สองนะครับเอาให้เต็มที่ไปเลยวันนี้ มาเราเจอกับโอ้สกัด ต้องเตะถอยห่างไปก่อนครับ เฮ้ยอย่าอย่าผวนเด้อ ถอยห่าง เตะถอยห่างอุ้ยโอ้โหไม่น่างัดเลยว่ะ
แย่งบัฟแดงศัตรูเลย
เฮ้ยแต่เราก็เตะสกัดเข้าอยู่นะต้นเกมอะ แต่ว่ากลางกลางเกมน่าจะไม่เข้าแล้วมีของน่าจะไม่เข้าต้นเกมได้อยู่ ได้อยู่ครับ ต้องนวดไปเรื่อย ก็มีโอกาสน่าจะ flicker ยัดไปเลย ผมว่า skin นี้แต่ยังไม่เคยเล่น skin ฟุตบอลนะ ไม่เท่เว้ยเออแอนิเมชันแบบ เฮ้ยแล้วหลบหลบได้ด้วยว่ะ
ของเราถูกโจมตี
แล้วโคตรโยก หัวแดงจ้าโอเคครับ ไม่มีไม่ให้
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ระวังพุ่มไม้ด้วย
อ่ะเอาคลิปตรงนี้เลยดีกว่าครับเดี๋ยวรอเพื่อนฟาร์ม หมายมี หมายโดนไปนะโอ้โผล่เลนกลางครับ ป่ะเราวิ่งไปด้านบนเลยถ้างั้น
เลนมังกรของเราถูกโจมตี
ดีเบตพร้อมเลยเด้อนี่ครับเดี๋ยวเราวันนี้อันนี้เกมเนี้ย เราเจอเป็นแฮงค์จะขึ้นเป็นอาร์โกนี่นะครับเกมแรกเราขึ้นเป็นบูมสติ๊กแล้วก็อาโพคาลิป เฮ้ย ใช่แน่นอนจังหวะนี้งานสองหักสาม แยกมันแยกมันแยกเป็นมันแยก มันแยกคอมโบแบบนี้ แบบนี้ งานถึง เกี่ยวสโลเออ มีไหมนี่ ขอแค่อย่ามาโอเคฉันรอด รอดไม่พอเพื่อนยาวบับแดงด้วยโอเคจัดไปเดี๋ยวอยู่เอรันดอร์ก่อนครับ อ่าเผื่อโดน
เลนมังกรของเราถูกโจมตี
อืม ป้า เดี๋ยวรอเอามังกรสักนิดนึงครับ โอเคกลับได้แล้ว โว้
แทงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า
ปิดหลัง
ขอเช็คระยะ
กระแทก สะบัด วิ
เลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้มันโยกมาก วิมันเฟี้ยวอย่างจัด ชิเคสกัดซิกแซก ไปดีกว่า เล่นล่างเล่นบนต่อ อัตติก็ถือว่าไม่ได้นานด้วยนะเพื่อนๆผมว่าใช้ได้เลยอ่ะ เพื่อนเรียกมานี้รออันติห้าวิครับ
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ
ไม่พร้อม
โอ้ยว่าสองรอบ อันนี้ว้าวหมดเลย skill หนึ่งอัตโนมัติ
เลือดนักสู้ในตัวข้ามันพุ่งพล่านสุด
เอาดิ เอาเข้ามาในพุ่มเลย เอ้ยเนี่ยพอโอ้ยรอด วันๆเหนื่อยชิบหายเล่นเกม
นักสู้ตัว
มาแล้วป่ะสายเผา
ฝากดู buff ฟ้าศัตรูที
วิ
ลองชิมดิดู
โอเคติดเผา ต้องต่อยให้โดนว่ะ เหมือนจะซ้ายไม่กระมาว่ะกูอยู่ขวาไปก่อนเลยกัน กระแทกไปก่อนแล้วถ้าโดนอีกหมัดหนึ่ง
ขอเช็คระยะหน่อย
หมัดหนึ่งแบบนี้ เข้าคุณนะน้ำเข้าคุณนะน้ำ
กลางของเราถูกโจมตี
เห็นเลยกีฬาน้อยครับ หาจังหวะส่วนได้ผมไม่น้อยแล้วนะ เตะคีบต่อยคนไปก่อน เตะคีบชิงคน
ลองชิมดิดู
มา
ข้าจะฝากเงินรางวัลให้เรียบ
วิ โอ้ยตายทั้งคู่ครับ ไปยาวเลยคราวนี้ มาเกมนี้ออกแบบพวกเผามามันรู้สึกว่าจะต่อยแล้วก็ติดพงติดเผาได้ดีกว่านะครับคือ เรื่อยๆต่อยเรื่อยๆนะครับแต่เดี๋ยวมาดูกันว่า late game เท้าออกทอยอะไรเงี้ยเราแทบจะต่อยต้องนวดแบบนวดยับกว่านี้นะครับ
Flicker ยังไม่พร้อม
จะมาแล้วเด้อ สี่วิ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
โอ้โหไปต่อยแวร์เฉย งัด โอ้โหมาเตะใครไม่รู้แต่ว่าชิงไปโดนแวร์ต่อ โอ้โหโคตรสวยแมน
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ใจเย็นไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มใจเย็น ปล่อยไปก่อน เล็งคนไม่โดนเล็งคีฟนะครับ เฮ้ยพีไฟ กูโดนเกียน โอ้ยครับได้กลางไปเลย
ช่วยด้วย
มีตีปะวะ มีครับ อาจจะต้องรอเพื่อนเรียก เพื่อนไม่เรียกก็เดินครับ เรื่อยก็เดินครับมา บูมติ๊กอาโกนี่นะครับแล้วก็เดียเดม ไอเทมเนี้ยเราจะไม่ออก อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะอโพคาลิปนะครับอืม เปลืองสล็อต เน้นต่อยพอเน้นนวดเน้นนวด
ข้าจะฝากเงินรางวัลให้เรียบ
เฮ้ย มาดโอ้โหอันนี้ไม่ไฮไฮไลท์ป่ะ เกมเมื่อกี้กูจะทำได้ เกมนี้บิดเบี้ยว
An enemy has been defeated.
แล้วดูทรงเหมือนจะเอาจบครับเหมือนจะเล่นจบแล้วเอาหมิงไปก่อนตัวที่ต้องเชื่อม แล้ว เอาแล้วเอาไปสามเลยครับหมาจิ้งจอกของเรา โอ้โห โอเคประมาณนี้นะครับผม ไม่ได้เล่นมวย offlane นานมากนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เก่งจริงๆ กว่าจะได้เล่นนะครับผมแม่งเลือกกันกระหน่ำเลนกงเลนกลางมวยนะครับไม่ก็แบนนะครับสองอย่างนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมและนี่คือมวยตัวที่ฮอตฮิตที่สุด และโกงที่สุดในณเวลานี้นะครับ bye bye ครับผม